นี่จะเอาไปนึ่ง ผักเต็มเลยทุกคน นี่ก็จะไปนึ่ง กินปลานึ่งพ่อใหญ่เด้อทุกคนวันนี้
น้ำเดือดๆ ใส่เข้าไป
เอาไปใส่กระทะนึ่งแล้วนะคะ รอกินนะคะทุกคน กำลังนึ่งอยู่
โอ้ย
สุกแล้วทุกคน ผักยังไม่เปื่อย ไม่เปื่อยกินนี่ใส่ นี่ ปลานึ่ง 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 แซ่บอีกจักหน่อยก่อน นี่ ปลานึ่ง ปลานึ่ง อันนี้ก็น้ำจิ้ม กินกับปลานึ่งทุกคน น้ำจิ้มพริกสด ปลานึ่งปลาขาว แซ่บๆ มาเด้อ มาเด้อ